อืม ถ้ากูเล่นเลย โล โล ต้องโลมแล้วหมดเลย โลมอยู่ เอ้ยเดี๋ยวโชว์แก๊กว่าวไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นไอ้สัส อืม กูนี่ดีกว่า ไออาวีช่างมันเถอะว่า ถึงต้นเกมมันเก่งแต่ว่ายังไง ยังไงก็ไม่น่าไหวเหมือนกันเลยเกม อืม มา โรยรอนออกโลอยู่แล้ว อืม ไปกับหมู ไปด้วยกันนั้นลงนรกด้วยกันนะ
ว้าว
ว้าว ไอ้เหี้ยปั่นเกิน อืม เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอะ
ลองอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อะไร
ทำอุปกรณ์
อืมเกะกะเลยเอาไอ้เหี้ย เอาล่ะเราจะให้โอกาสหมูแดงรอบที่สองเลยว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า นี่คือโอกาสของหมูแดงนะต้องดึงโดยโดนนะ เหี้ยเฮ้ยโดนว่ะไอ้เหี้ยจะดึงตัวอื่นมา เฮ้ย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 อลิสเตอร์เฮ้ยอลิสเตอร์ฟิกอลิสเตอร์ฟิกเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะหมูแดง หมูแดงมาเดี๋ยวเคลียร์กลาง หมูงาม โลใช่ไหมเดี๋ยว ผมไม่มีทีมให้สแต็กเลยเอ้ยไอ้เหี้ยมาไงวะ ไปแล้ว มันยังไม่เอาสีไม่เลย ดึงมาเร็วดึงมาตัวเร็วเร็วเร็ว
ชักว้าว
เฮ้ย ว้าว ไอ้สัสเกินไปไอ้เหี้ยโอ้โหมาแล้ว โอ้โหดึงมา ไว้ตายเถอะตายเถอะกูเสียสละให้เพื่อน แล้วบอกแล้วโดนล็อกไอ้นะ เฮ้ยได้นะอลิสเตอร์ เสียสละ ยอมเสียสละ เสียสละเพื่อเอา เฮ้ยเนี่ย ไปแล้วกูไป ไปดีกว่า มาแล้วเฮ้ยโอ้โหโลมากเลยจะแตกแล้วเอ้ยสวย มึงตายสัตว์บอกเลย คนตีน มันตีเหรอไอสเตอร์ หลอกกูเหรอ ไม่กวนตีนไอ้เหี้ย ไปไหนไอ้สัตว์ แล้วกูจะออกไงวะเนี่ยประเด็น ไม่เป็นไร skill สอง ว้าว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อลิสเตอร์ไม่กวนตีนไอ้สัตว์แม่งเดินโยกหลบกู
ชักว้าว
อ๋อวะมูแดงดึงใคร เฮ้ยเฮ้ยมัน ulti มันติ เจ็บไป หลอดเฮ้ยกลางเฮ้ยโอ้หน่อยเอาเหี้ยโดนเวทเฮ้ย โอ้ไส้แตกเลย ปลาไหลไส้แตกไอ้เหี้ยโดนปิง ไม่ไอ้สัตว์กูไม่ว่าครั้งเนี้ยไอ้เหี้ย โอ้ยมันแรงจังวะ โอ้ยเอาวะเอ้ยเอ้ยแอทิกมาถอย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 หายแล้วไอ้สัตว์มันจะไฟมันจะประหารกูไอ้เหี้ย เอาหมูแดงเอ้ยหมูแดงดูดแล้ว หมูแดงมาดูดเลยตอนนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยลืมไอ้สัตว์มันอยู่
ไปเลย ไปใกล้ๆส้นตีนกู
โอ้ย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยตังเฮ้ยสิงโต รอดเฉย เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเหรอ เฮ้ยไอ้เตะมันจะเอาอ่ะไอ้เหี้ยเอาหิวหิวเอามีคนหิวไอ้เอ้ยระวังอลิสเตอร์เอาหิวมีหิวอีกตัวเฮ้ยมันหิว ไอ้เหี้ยอลิสเตอร์มันเดินมาในพุ่มบ้านเลย เอาเฮ้ยเลนกลางกูเฮ้ย เฮ้ย5 นาทีแล้วเฮ้ยเฮ้ยกลางกูแตะไอ้สัสเออ โอ้จบแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกลางกูแตะนี่โคตรสำคัญเลยเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้สัสทีมนั้นมันนี่หิวมากเลย เฮ้ยแต่กลางมันก็แตกมาดีกว่า เออใช่เฮ้ยเหี้ยอลิสเตอร์
ชักว้าว
ไม่ถึงวะไม่น่ากดเลยวะ โซ่มันสั้นใช่ โซ่มันสั้นลงเลย อืม รอก่อนแป๊บนึง <laughs> อย่าเอาลำมา ดึง อืม อยู่ในพุ่มอ่ะข้างหน้าพุ่มอ่ะ เนี่ยหน้าพุ่มนะ เนี่ยมาแล้ว ไม่โอ๊ยเหี้ย
ชักว้าว
เดี๋ยวลอง อืมตาย
ชักว้าว
เหมือนกันอ่ะอ๋อ ว้าว นี่ยกแม่งเลย ตาย รู้จักพลังแห่งความมืด เฮ้ยกำลังเสริมด่วนเร็ว มัน เอา มึงดูนั่น มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เอาไปแล้ว เฮ้ย กูว่าไม่น่ารอดแล้ว หมดโอกาสที่จะโชว์แล้วหมดเลย เอ้ยจะลองเลย ว่า เลือดเดี๋ยวหายแน่ เดี๋ยวแป๊บนึงกูจะยกไอ้นั่น ไม่เชี่ยไม่ได้แล้ว ถอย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 เฮ้ยเอากลางกระดานอ่ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันล็อกแล้วมันล็อกไอโอไปแล้วไอ้เชี่ย ล็อกแล้วไม่มีใครมา เฮ้ย หนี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 โอ เคโอเค อืม
ชักว้าว
เอา เอาเขาเอาอีกแล้ว จะโชว์เซียนเนี่ยอะไรหมด เออได้ได้ได้แล้วล่างล่ะ กันล่างให้ได้ก่อน มี โอ้โหไม่ทัน เฮ้ยหมูแดง อย่าไปตบกับมันหมูแดง เฮ้ยมันมาสองแล้วล็อกสองแล้ว ยังเอ้ยไม่ น่าจะยังน่าจะยัง มันอยู่ในพุ่มเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยนะ เดินหาแล้วมา โอ้ดันยันนู่นแล้วเหรอโอ้โหเพิ่งเห็น นี่ไอ้สัตว์ล็อกเหรอตายเลย ล็อกมึงตาย เฮ้ยมัน flicker มัน flicker เมื่อกี้ flicker แล้ว flicker แล้ว อ้าวตายเลย เฮ้ยแอติกมาแอติกมา หนีอยู่เอ้ยหมูได้เอ้ยหัวขาดเอ้ยหลบทันเอาไม่ทันนี่หว่า นี่ไง ตายซะเอาตายด้วยเรียบร้อย เรียบร้อย ดึงแบบไม่คาดคิดเฮ้ยมันล็อกแล้วอ้าวหมูแดง ดูดเอ้ยเอาเลยเอาเลยเออตาย ดึงทีมันมีปัญหาแน่ อืม อืม โอ๊ย ตายเรียบร้อย ล็อกมึงล็อกมึงก็ตายไป เฮ้ยจะเจอพลังแห่งการยึดครองโลก นี่แน่ เนี่ยโดนกูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้าไม่ เฮ้ยเอ้ามันเล่าหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มึงดูมันลำกูดิ เฮ้ยกูแดงไม่โอ้โหตายหมดแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้วอย่าให้โปรดอย่าฆ่ากูเลย
Thank you.
เฮ้ยมันแรงจังวะ เอือ ไปรีบตีวะ เฮ้ยบัฟไม่อยู่ไม่มีใครอยู่อ่ะหลอยขอบัฟแล้วกัน เอาเฮ้ยหมูแดงมึงดึงไปไหนมาดิ ชั่วเอาลีเลยเว้ย มึงดึงทำไม กูจะเอาบัฟไว้อ่ะไม่ต้องแล้วไม่ต้องดึงแล้ว กูว่าเอาแอคทิกตัวแรกก่อนดีไหมวะ มันจะเหิมเกิน เดี๋ยวถอย อืม ทำอะไรไม่ได้ เฮ้ยหมูแดงสวย เออ ระวังแอคทิกนะระวังแอคทิกเข้านะดูด้วยดูแอคทิกด้วย เอาได้ เอาเร็วเลย แตก <laughs> ขว มาดิ mega kill แล้วไงอ่ะเฮ้ยมันติดแล้ว เฮ้ยเกิดมีเกิดซ้ำ เอออ้าวเรียบร้อย เอาระเบิดแห่งความมืดไปกินตูม อ้าวตายเรียบร้อย ล็อกเลยล็อกไอ้เวนะมึงล็อกเหรอ เออ บังอาจมากที่เอา mega kill เหรอ mega kill แพ้ไป mega kill จะแพ้ ไอ้ที่เข้าเมื่อกี้คุณเข้าไปเนี่ย มีนักแข่งเข้าสิง เฮ้ยแต่ก็ยังดีนะที่ว่ายังดึงได้อยู่ไอ้ ดึงดีกว่าคราวก่อนคราวกว่า ดีกว่าคลิปแรกอ่ะเออ อืม
Wow, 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 ชัก wow.